พี่น้องแสงสะท้อนบ่จ้ะ แดดแม่พี่น้องมื้อนี้แดดแดด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ พี่น้องกินกินแซลมอนแล้วก็ดอลลี่จ้ะแล้วก็มีกุ้งลวกกุ้งมานำอยู่บัดนี้ เห็นของมันหลายอย่างกินบ่หมดยายน้อยบ่เลยเลยบ่ใส่หมดแม่จ้ะพี่น้องจ้ะ อันย่านมันบูด <laughs> อยากกินบ่หมด อืม อืมกุ้งเลี้ยงกรอบ น้องจ้าพี่น้องมากินน้ำกันเดี๋ยวยายน้อยเอานี่ปิดแดดจะเข้ากัน มาจ้าพี่น้องมากินน้ำกันบ่เนี่ย แซ่บๆเนาะจ้า ตำบักหุ่งพี่น้องมัน มันถ่ายรูปลืม ลืมใส่กระปุ่น อืม อืม ขาปูจ้ะ อืม กุ้งหวานหวานพี่น้อง อืม ง่ายมาก ไม่ได้มุมพี่น้อง กินอีกแล้วล่ะจ้ะแซลมอนอยาก มักไผ่มักมันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กินซุมื้อก็ได้พี่น้อง มักคัก แต่มันแพง ตำบักหุ่งซื้อเอาจ้ะ เจ้าประจำ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันจ้ะ อืม แซ่บๆ ย่างไปย่างมาย่างมาย่างไปอยู่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดหยังก็บ่แล้วพี่น้อง คำใหญ่ มื้อเช้ายายน้อยก็กลับบ้านแล้วจ้ะ กลับไปบุญกฐิน กลับไปสู่ขวัญหลาน ไปหาแม่นำล่ะพี่น้องประเด็น อืม ปลาดอลลี่จ้ะ สองมือสองไม้ <laughs> สกลกส้นล้นคือเก่าแล้วจ้ะเอาหน่อยเนาะ มุมมาม ย่ำไหนแซ่บย่ำนั่นพี่น้อง สวบเอาสวบเอาเนาะ <laughs> น้ำมันไม่ขอนอยู่พี่จ้ะ ของมากินไหนก็แซ่บพี่น้องจ้า เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมภาษาน <laughs> อืม เสียงรถเสียงล่าเนี่ยเลยจ้ะ มาสิเว้านั่นนิทานอีกก็ ดอลลี่หมดแล้วพี่น้องจ๋าโอ้ยแซลมอน เหลือแต่ดอลลี่จ้ะ กุ้งก็เฮ็ดมาพี่น้อง ย่านกินบ่หมด ได้บ่ลง เอาลงสองโตจ้ะ เอาไปเอาของให้ของ อิ่มพร้อมแล้วจ้ะอิ่มแล้วบาดนี้เคิกเนาะพี่น้องเนาะมันเคิก รู้จักบ่ค่ะ เคิก <laughs> ภาษาลาววลคำเคิก เคิกก็คือว่า ห้ามกินกินอยู่ ห้ามเศร้าไปเฮ็ดอีหยังนั่นน่ะจ้ะ ห้ามหยุดการกิน ทำภารกิจดอลลี่กินบ่ได้แล้วล่ะจ้ะพี่น้องอิ่ม เกลี้ยงพี่น้องตำหุ่งเนี่ยน่ะเกลี้ยงนี่น่ะซื้อโคกหนึ่งจ้ะสามสิบบาท อืม เหลือสี่ตอน เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมื้อนี้หน่อยกับพาพี่พี่น้องกิน ส้มตำเพื่อเก่าจ้ะ ซั่วแซลมอนดอลลี่แซลมอนดอลลี่กุ้งโผล่มาสองตัว กุ้งกุ้งแจมมาสองตัวพี่น้อง เอามาอยู่แห่งย่านกินบ่หมดแต่สำเนียงกินบ่หมดเนาะพี่น้องเนาะเสียดายของเนาะจ้ะเนาะมันสิบูดสิเน่า พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์ subscribe ยายหน่อยในเด้อค่ะ